Coca-Cola espuma.
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมนะครับ Shadow นะครับวันนี้เราอยู่กับในเกม Rock fruit นะโอ้โห สุขสันต์วันปีใหม่ 2025 นะครับถึงจะสุขสันต์เช้าหน่อยก็ถือว่าสุขสันต์แล้วกันครับผมวันนี้ เรามาสอนวิธี AFK Candy ครับนี่ทุกคนเห็นอาจจะเห็น Candy ผมน้อยนะเพราะว่า ผมเอาไปแลกไอ้พวกนี้หมดแล้วเนี่ยของทำแบบพวก Candy ดาบ Candy ผมทำหมดแล้วนะครับเรียบร้อยนะวันนี้จะมา สอน AFK นะครับผมของเกาะนี้นะนี่เห็นไหม คืออันนี้ตัวสโนโกเลมเอ้ตัวคุกกี้แมนนะครับจะได้แค่หนึ่งนะครับได้แค่หนึ่ง candy ส่วนไอ้ตัวนี้จะได้ถึงประมาณ2 candy นะครับมันมีวิธีฟาร์มของมันอยู่นั่นจริง คือให้ทุกคนนะครับ ยืนตรงมุมนี้นะครับมุมนี้เนี่ยมันจะได้ประมาณสัก3ตัวเราใช้ skill Z ของผลสายฟ้าครับ ฉีดไปเห็นไหม เห็นไหม คือพยายามเล็งให้ได้ตัวมากสุดของอันนี้เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ห่างกันมากอะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ได้ถึง4ตัวเลยนะ4 3นะ ต้องเล็งดีครับต้องเล็งดีๆเราใช้จอนใช่ไหมครับใช้ skill Z ไป แล้วก็ใช้นี้ต่อเนี่ยครับ AFK แบบนี้ไปเรื่อยๆสบายสบายครับชิวๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแค่นี้จบ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งก็คือไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันใกล้เลยสบายสำหรับเราใช่ไหม เราแค่มันยืนอยู่วันนี้ครับ อ้าวตัวมันมาวะเดี๋ยวจัดการมันก่อน โอเคตามตัวละไอ้ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมมันอยู่จุ่มกันมากแล้วก็ใช้ skill Z ออกไป เล็งดีฮะเล็งดีเล็งดี เราจะได้หมดเลยถ้าเราเล็งดี ชึบเดี๋ยวผมเล็งดีก่อน นะฮะได้หมดนะถ้าดูดีคือมันได้หมด เราก็ใช้ skill จอไปฟุบ เห็นไหมครับก็ทำแบบนี้นะครับเรื่อยๆนะ คุณจะได้ไอ้ตัวนี้เร็วผมเคย AFK ไปทั้งคืนผมได้เกือบประมาณ 10,000 20,000นะคือบางอันเราต้องเปลี่ยนดาบด้วยนะเปลี่ยนดาบหรือว่าใช้กล่องคริสต์มาสนี่ก็ได้แต่กล่องคริสต์มาสมันเบา เบามากนะก็เลยต้องมาใช้พวกนี้แทนนะครับก็ ประมาณนี้นะครับผมที่ผมพอจะฟาร์มได้นะที่เป็นวิธีผมนะ วิธีคนอื่นผมอาจจะไม่รู้ว่ามันอาจจะได้มากกว่านี้เพราะอันนี้คือของที่หาได้ง่ายแล้วนะจริงๆมีแค่นี้แล้วก็ฟาร์มได้ไม่มากนะแต่ก็ถือว่าเยอะนะครับก็ ขอต้อนรับก่อนนะครับผมเมื่อใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยวันนี้ bye จ้าสุขสันต์วันปีใหม่ครับ